สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับมื้อนี้พบกับช่องหมอดนมักม่วนนะครับมื้อนี้ดนก็กินข้าว เที่ยงนะครับข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันเนาะตอนนี้อยู่ บ้านลิ้นฟ้านะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่เขาก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าผักพายเนาะผักพายสดๆเลย เก็บมาจากสวนของลุงบุญนะครับพี่ชายของแม่ดน กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้กินแบบสด อันนี้ใส่ข้าวปุ้นน้ำ นี่เขาเด็ดใส่ข้าวปุ้นน้ำนะครับข้าวปุ้นน้ำยาปลาป่น กินกับตำบักหุ่งก็ได้แล้วกินให้เบิงอันนี้ตำบักหุ่งลาวๆเฮาบ้านเฮาเนาะ อันนี้น้องดีมถือกล้องให้นะครับนี่ พี่น้อง ครับ อันนี้อ่อนดี เดี๋ยวกินอีก อันนี้กินให้เบิ้งมัดดอกเลย มันเข้ากันดีๆกับตำบักหุ่ง อันนี้ได้ ทอดปลาดุก กับข้าวงานบุญ กับข้าวฟรี <laughs> กับข้าวงานบุญบวชนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านดน ขอบคุณขอบคุณนะ งานบุญต้องมีข้าวปุ้นขาดบ่ได้เนาะ ทำยังไง กินสดๆเลยอร่อยไม่ต้องลวก ข้าวเหนียวจักหน่อย ปั่นข้าวเหนียวกินกับ ปลาดุก จ้ำปลาแดก